อาจารย์เอา
เลิกประชุมแล้วทีนี้ก็แต่งหน้านะคะทุกคีน
บนเวท
นั่งซื่อๆเปียกเบิด
อ๋อถ้าแต่งข้าวเดียวแล้วบริโจทย์ยากปะนั่น
ดาบกินส่ง
นี่อย่าง
พี่บีดาบกินส่งที่หวัง
บอ แต่งหน้าแต่งตอนไหนก็ได้เพราะว่าเราโจทย์ง่ายไงเราไม่ได้โจทย์ยากขนาดนั้น
แรกหนูขึ้นเพลงแรก เราก็จะไปแต่งหน้ากันนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปนั่นไปนี่
ขอบคุณโอ๊ย อะไรอ่ะ
เกี่ยวค่ะ
เฮ้ยนี่ก็น่ารักแท้ แหม ที่อยากใจเงินของประกอบเขาเลยการตีนออก
เออแมน
ไม่ค่ะ
ตีนกระโปรงที่ใส่ยังจันน้องกูน้องศิลปินเขา ที่เปิดหนึ่ง
ไม่ค่ะ
หมื่น จนเวทีมัน
เขาสีลางาน
ใช่ค่ะ
ฉันก็ต้องวิ่น ไม่มีสิทธิ์ลาเธอฉันพระเอกโจไม่มีสิทธิ์ลาค่ะ จะบอกให้เลย
ฉันด้วยค่ะ
เข้าใจไหมคะ เธอฉันพระเอกโจไม่มีสิทธิ์ลาไม่มีสิทธิ์ลา ไม่มีสิทธิ์ลาเลย
ฉันด้วยฉากอยู่นะ
อยู่เฮ็ดหยัง
เอาก็ขึ้นเนาะบ่ขึ้นได้จังไหน
โอเคองค์อิงขึ้นพี่เบาพี่เบาสิพักได้ไหมเมีย
ไปล่ำไปเอาสูตรเพชรผู้ชายมาขึ้นไปผู้ชายขาดหลาย
เยเยเด้อ
เป็นพระเอกเด้อเป็นเป็นเป็นกุมารเด้อ
แม่หนูรู้แล้วเพลงหนูจะไปแกะเพลงอะไร
เป็นกุมารไง
เพลงแม่หนูแกะมาแล้วนะ
ๆเพลงเวียงอะไรไม่แกะ
แกะมาแล้วแต่อาจารย์มาตี
ไม่สิว่าไร
หนูบอกเพื่อนเลยว่าหนูพิเศษ
เมลอนเนี่ยแกไปเมลอนและเมลอนลอน
แล้วก็เพลงโซโซตาย
โอ๊ยขานขานแล้วแค่นี้
ค่ะนะวันนี้นะแม่นะนะ
โอ๊ยสิแล้ว เขาไปจมให้ฉันได้แบบนี้แกะแกะดูดูไปสิบาย
อ้าวเรื่องเพลงหนูคุณไปบอกเองบอก
เดี๋ยวแม่บอก แกะดูดูไปสิบายไปเอาสูทเพชรผู้ชายมาให้นั่งใส่ไหมเป็นกุมาร
ไม่ได้มีใส่ชุดเป็นผู้ชายค่ะ
สุดท้ายล่ะ
เยเยนะ
สุดผู้ใดล่ะ
อย่าบอกเลยนะต้องเฮ็ดอีหลี
โอเคเรา
เยเยเยนะ
ทาเลยนะจ๊ะใส่สุดผู้ชายขึ้น
แป๊บนึงนะคะทีละคนนะคะ ทีละคนนะจ้าทีละคนนะจ้า แม่โทรศัพท์มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่หมอนถ่ายให้จะได้สลับกันถ่ายนะคะ เปิดกล้องมาเลยจ้า
มาเสียน มาสิไปแต่งหน้าไอ้จะคลิปก่อน
แป๊บเดียว
ฮะ
แป๊บเดียว
แม่น แต่งข้าวเดียวแต่งบ่ทันกับทันคือเก่า สามเพลงกับแต่งมาแล้ว
ใช่ใช่ต้องมีอะไร ให้ต้องกลับเนาะ น้ำหน้าองค์นี้ พอกันหนาทีเด้อ
น้องแป้งน้องแป้ง
ให้น้องเด้อค่ะเร็วๆเด้อค่ะ
ก็จะไปใส่เพื่อว่าเช็ค
เช็คอยู่ค่ะแม่ เดี๋ยว ขอบคุณจ้าพ่อ โอ้คอยพ่อหายไปไปด้วยค่ะ ผู้บ่าวคนแรก
เมลอนเนเมลอนเมลอนเลย
จะลองหอฝันบ่ได้
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
เอามือนี่ก็มือขึ้นมาก็ละหม่องแหม่
โอ้ย
เธอสิล่างานฉันวันตีเธอสิล่างานเปิดฉันไป
บ่ลาดอกค่ะ เพราะว่าแม่ปอเอาคำขานมาแล้วว่าบ่ให้ลา
ผู้ใดสามคนบ่ได้ล่าหามล่า
แม่ปอพ่อจูล่ะ
เออหามล่า
โอเคก็สั่งไปลาเอง
หามล่าพี่เผา
เอาของกัน
ลาข้าว
ตกลงที่ใส่บ่ได้จุดเพชรผู้ชายน่ะ
อ่า check sound check sound มาเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ ขอน้องไปทำงานก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
แม่คอยสิเตยเพลงแม่ร่อนนะแม่ร่อนวะเตยเพลงแม่ร่อนนะแม่ไงโอ้ยคือกินหอมกินกะเพราแท้
พูดไปได้ก็เป็นตาฟาร์มกี่ดอก เอามาไง
สองสาวเฮ็ดยังนี่
กินบักมี่มาลอยกินบักมี่ด้วยพี่เปา
บักหมีมันมีนะเอ้ยก็
นี่ไง
ทุเรียนมี
ทุเรียนมียาง
ไม่มีมีห่ำไหมห่ำไหม พี่บาสเตรียมตัวไปถ่าย check sound นะ
โอ้ยว่าจีแอบเอาผู้เดียวมาถือกล่องยางมาก
เอาค่อยค่อยใกล้สิเบิดเวลาแล้วดินี่โคบไปแต่งหน้าแล้ว
เนี่ย สวัสดีครับไอ้คำมอด ได้ข่าวว่า
ย่องเสียบี
ได้ข่าวว่ามื้อนี้
สสวัสดีกันสุกมือแล้วสวัสดีกันตอนทุกคลิปอรด
ได้ข่าวว่ามื้อนี้หนีข่อยไปกราบหลวงปู่ผู้เดียว นัดกันแบบใด
ไปตัว ก็นัดข้อยก็นัดเจ้าและได้
เออ นัดแบบใดบัดนี้
พี่บาสมีไวไฟนะ
เจ้าก็ว่าเจ้าสิไปนำข่อยเนาะเจ้าก็บ่ไปเนาะ
เออปานนั้นว่าหักน้องหักนุ่ง ปานนั้นว่า
นี่เอาเครื่องนี้ไปถ่ายนะหมอ
มาอยู่น้ำสาวหน่อยนี่
เครื่องนี้ยังไม่ใส่รหัสนะ
มีแต่เซบีแหล้วผู้แรกที่คุยน้ำมาสั่น น้องเงินบ่มีไผคุยกับอายเลย
เออ
แล้วหักน้องแบบใดวะ
นัดอยู่ส่วนเจ้า
ไปผู้เดียวไหม
ลอยไปติ
ไปเจ้าบ่ไป
เออ เห็นโพอีกเดือนหนึ่งโพดเนี่ย โพด อยู่กับหลวงปู่ไหม โอ้หักกระดอ
ไปหาหลวงปู่สุข
บ่อยฟังดูไปหาหลวงปู่
คำมอดไม่หลอ
เออ
ขอพรต่อหลวงปู่สุข
ปู่สุขไง
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง
อันนี้แต่งมาหันเลยเนี่ย
เอา
บ่แล้ว
เอาเพลงนี้เนี่ยนะห้องบนเวทีไหมเสกเศร้าไหมอย่าห้องหลายสมศรีอย่าห้องหลาย
เอ๊ะ
เมลอนเนี่ยเมลอนเมลอนแล้วว่าได้
คาถาน่ะ เออ มันติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยว
เออมันนำเสนออายบ่ได้
เอาเพลงอย่างสัน
สิบนิ้วพนม แล้วกลมลงกราบ ขอบารม
อ่า
ี แค่นี้
ให้ช่วย
พ่อปู่ฤาษี
บอให้ช่วยชีวิตไอ้ขโม
มี
โอ้ย
เพลง
ถ่าย YouTube คือเหรอเจ้า
เพลงไอ้เซรีนี่แหละ
จากบารมี หลวงปู่สุข ยังเกาะต่อนะ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเว้ย เฮ้ยเจ้าคือยังว่าแต่แม่นข่อยเป็นเป็นนักห้องกับสีดังอยู่เด้เจ้าคือจังวางสิ
โอเคพี่น้องคลิปนี้สนิทผมแต่งหน้าก่อน
เอาอีหลี